มีติ๊กเกอร์ชาติเจริญทรัพย์ด้วยแล้วก็เอี่ยวลั่นทุ่งครับคันนี้ โอ้โห หัวรุ่นไหนครับ KT KR หรือว่า KL นะผมก็ ไม่รู้ครับเพราะว่า มันไม่มีตรงนี้อ่ะมันไม่มีบอกเลยครับ KT หรือเปล่าหรือว่า KR โอ้สภาพนี่ รุ่นนี้เป็นหัวที่คลาสสิกนะชอบหน้าลิงนะครับมันเป็นหน้าลิง เนี่ย มันเหมือนลิงมากเลย เขามาทำอะไรอยู่ร้านช่างเจ ยางพันหรือยางเก้านะเนี่ย น่าจะมีแอร์เพราะว่ามีฟิล์ม โอ้ดูกระบะ โอ้มีการ เดินท่อใหม่นะครับนี่ โอ้เดินจากเครื่องเลยเนี่ย วันนี้เป็นเครื่องอีซูซุดิไม่ใช่175วะนี่ นี่เดินท่อใหม่จากเครื่องมาเลยครับนี่ แล้วก็ใส่ท่อพักใหม่ครับ อันนี้อันเก่านี่ น่าจะไม่ค่อยลั่นหรือเปล่ามาทำใหม่ ใหญ่เอาเรื่องเลยนะคันนี้ เดินท่อกี่นิ้วนี่ช่างเจ2 นิ้วป่ะ ทำไมมันเล็กๆ เป็นรถ เพลาใหญ่ครับ แต่เครื่องประมาณ175ไม่175ก็165นี่เพลาจัมโบ้
เอาคุยต่อเลยตั้งเกียร์สองเรื่องเลย
จอ ดาที่โซ
อันนี้อะไรเนี่ย โอ้คราด
ย้อนยุกย้อนยุกย้อนยุก
ก็ดี
ย้อนยุก
อันนี้รถไถเดินตามป่ะ
ไทยเดินตาม
โอ้
หาเรื่องน้องรู้เลย
เอา ลีโด ระวังเด้อ ฤดูนี้ก็ฤดูทำนาครับ นี่อู้หวน แบกไปอย่างนี้แหละ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เหมือนมีการ บรรทุกดินมาใหม่ๆเลยดินแบบนี้ดินสระ คันนี้เนี่ยถ้า เอาไปทำใหม่ก็หมดเยอะนะ โอ้ <laughs> เจอแล้ว นี่ หม้อใหญ่ <laughs> โอ้ ช่างเจเดินท่อกี่นิ้วอ่ะ
สามครับ 3 นิ้วครับผม
3 นิ้ว อู้ท่อนี้มันกี่นิ้ว20ป่ะ
โอ้ปลายนี่นะ
เนี่ยปลายอ่ะ
ปลาย20ครับ
ปลาย20เดินท่อ3นิ้วมา กี่เมตรนี่
6ครับ
โอ้ระบบทิฟฟี่เด็กคันนี้ธรรมดาที่ไหน
แต่ก่อนเป็น2 นิ้วครึ่งมันอัน
เดินระบบทิฟฟี่ไปด้วยคันนี้ หม้อลม2ลูกเลยเนี่ย โอ้ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมช่างเจ
เสร็จแล้วครับผม
เอ๊ะตรงนี้มันไม่โดนวะนี่ โดนไหม
เลือกกดลง
นี่น่าจะประมาณ20นิ้ว ไม่ก็22เดี๋ยว เราดูภายในเขาหน่อยนะ โอ้โห กว้างอยู่นะภายในอ่ะเกียร์สั้นด้วย เป็นเกียร์สั้นครับ ห้องนอน ใหญ่ ตามสภาพครับ นี่ครับ มีมือหมุน อันนี้อะไร เอาไว้เปิดประตูหรือเปล่า อันนี้กรอนเอาไว้ล็อก นี่ไว้เปิดประตู โอ้ ปิดคืน ปิดประตูได้ ถือว่าเสียงนิ่มมาก วิ่งงานอยู่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้วิ่งอยู่โคกเพชร
โคกเพชร โคกเพชรตรงบ้านไทรอะนะ เฮ้ยใช่ไหม
โคกเพชรไอ้ตรงตะลุงเก่านะ
วิ่งกับทีมงานไหน
กับอะไร
วิ่งกับทีมงานไหนครับ
วิ่งของเสียอูครับ
อ๋อตะอู้นะ อ๋อ <laughs> เฮ้จำได้แล้ว โอ้ ที่ขุดสระลึกๆอ่ะ
ครับ
ทีมงานเสียอุ
พิมพ์ลบ
คันนี้แรงไหม
ไม่แรงครับ
ไม่แรงเหรอขึ้นบอเป็นไงบ้าง
ขึ้นได้ครับ
ขึ้นได้อยู่ ใส่เยอะนะทีมงานนี่นะ
รถไปแล้วเสียไปแล้วไปถ่ายแล้ว
ฮะ ไม่ผมขับรถผ่าน แต่ว่าไม่ได้แวะไปถ่ายแกมันเย็นแล้ว เอารอฟังเสียงนะพี่น้องนะ ช่างเจเร็วๆน้อยอยากฟังเสียงแล้ว
เสีย
กี่นิ้วอ่ะน้อง กี่นิ้วอ่ะท่อ
ไม่รู้ไงครับ
เอ้าท่อใครอ่ะ
รถ เขาให้เอามาทำครับ รถเท่าแก่
ฮะ
รถเท่าแก่
ท่อแกเอามาใส่
ขับตามคำสั่ง
โอ้เสียอุนะ
ครับ
เออ ท่อแกอยากมีหม้อใหญ่เหมือนกันเลย นี่ เดี๋ยวเรารอฟังเสียงกันตัวนี้ยางพันหรือยางเก้านี่ ฮะ ยางเก้า power ไหมคันนี้ power เลย แสดงว่าขับง่ายอยู่เกียร์มีกี่เกียร์6เกียร์ รวมถอยหลังเป็น7เครื่องยนต์เท่าไหร่คันนี้
เครื่อง165
165มีแอร์ไหมนี่ เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มีแอร์ด้วย
มีดิ
แน่นอนแน่นอน
<laughs> เขามีผู้สาวนั่งด้วยก็ต้องมีแอร์ ลองถ้าไม่มีแอร์ผู้สาวไม่มานั่งหรอกใช่ไหม <laughs> นั่นมีหยอกมีหยอกครับ อันนี้ลายอะไรครับเนี่ย ฮะ
ได้ทั้งหมด
ใช่นกฮูกไหม
ใช่
นกฮูกครับ อันนี้เสร็จยัง
เสร็จแล้ว สองลาย
มีข้างหลังไหม
ข้างหลังไม่มี
ข้างหลังไม่มีแล้วตรงแขนอะไร
ดอกไม้
ดอกไม้ดอกไม้คู่กับนกฮูก
พี่เคยอยู่กับถังเอ็งนั่งทับ ธรรมดาจะไหน
ใส่ท่อฮะ
นี่ <laughs> ยัดหะเลย
เมื่อไหร่จะสตาร์ทได้ฟังเสียงสักทีเนี่ย
เกือบแล้วครับ
อยากฟังเสียงแล้ว คันนี้เป็นหน้ารถหน้ายาวครับเอามาเปลี่ยนหัวใหม่ครับใส่หน้าลิงเข้าไป
เอ็งยังไม่ได้ใส่เบ็ดใช่ไหม เบ็ดใส่ยัง
ขับรถเป็นไหมครับนี่ โอ้ยังไม่เป็น
ทำได้แต่เกียร์หนึ่ง
ฮะ
ทำได้แต่เกียร์หนึ่ง
ขับได้แต่เกียร์หนึ่ง มันใส่เกียร์ยากเหรอ
ไม่ ยังไม่ขึ้นถนน
<laughs> อ๋อ
ทำอยู่แต่กับทุ่งนา
ขับตามทุ่งนา
ชอบทุเรียนเลยเนาะ
นี่เรา แม่ค้าเขามาขายอะไร
แม่นี่มาใหม่ๆทำมาใหม่ๆ10 บาท10 บาท
ไหนอะไรเนี่ย
ใส่เผือก
ฮะ
ใส่เผือกอันนี้พี่ทำมาใหม่
นี่อะไร คืออะไรครับ
ขน
ขนม
มตะโกใส่เผือกข้างในใส่กะทิข้างบน
อ๋อ
10 บาท
10 บาทอันละ 10 บาท
เออ นี่ก็ไอ้กากหมู
เนี่ยมีตังค์ไหม ช่วยยายซื้อหน่อย 10 บาทแล้ว
ไอ้ กากหมูหมดแล้ว หนึ่ง กากหมูหมดแล้วนี่ข้าวเหนียว10 บาท แล้วก็ปลาเหลือสอง ตัว
Honda Wave
ปลาย่างมาใหม่
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาดุก เนี่ยจะมือเนยเดียว
ลงมาลงมา
เนี่ยข้าวเหนียวกับปลาย่างเพราะว่า ไอเอามา5 ถุงก็เลย เนี่ยย่างมาใหม่ๆ นี่
นี่ลงมาซื้อยายขนมซื้อขนมยายหน่อย
ย่างมาใหม่ๆแม่ดูอันนี้
โหปลาดุก
เออก็ย่างมาเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ โอ้แล้ว
โอ้ยเออถ่ายไปถ่ายให้หมดเลย
ป้าเลี้ยงเหรอ ป้าอยู่บ้านไหนอ่ะ
อยู่ประโคนชัย
นะ
พี่จะเอาอะไร
เออ
ของหวาน
ตรงไหนอ่ะ
นี่เนี่ย10 บาท10 บาทเลือกไป
ป้ามีลูกสาวไหม
มีปลาโคเหนียวแล้วก็เนี่ยน้ำจิ้ม
<laughs> ป้าไม่ตอบเลยครับ
ฮะอะไร
มีลูกสาวไหม
มี
โอ้
ทำไมจะมีเนี่ยอันนี้น้ำจิ้ม
แสดงว่าลูกสาวนี่ต้องขยันเหมือนป้าเลยเนี่ย ใช่ไหม
มันก็ลูกสาวสองคนเอานางเอาไหน
โอ้ ครับ
เดี๋ยวเอาหาใส่ถุงใส่
เอา ให้ช่วยแกซื้อ2 อัน
เอา
อันนี้เหรออันนี้ไม่ตัวอะไร
โควิดขายของยากเนาะ
ตะโกใส่เผือกเมื่อวานทำใส่ข้าวโพดวันนี้ใส่ข้าวเผือก นี่10 บาท
เออครับ
ไม่เอาปลาไม่เอานั่นเหรอ
ไม่ครับ ไม่เอาปลา
จ้า พูดถ่ายรูป
ขายดีๆเด้อยาย
เออจ้า หมดแล้วไอ้นั่นหมดแล้วไอ้กับ
เดี๋ยวเราฟังเสียงเจ้าคันนี้ครับ เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีก็ไม่รู้
ถอดออก
เรื่อย
วัด
เรื่อย
สี่
ยัง โอ้อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง นี่จมโอ้จมโดนไหมนี่ ถึงไหม
สูงอยู่นั่น
สูงบ่
แต่ถ้าจมมันก็ไม่แน่ ถ้าได้จมแล้วก็ยาก
นะ จมไหม ไม่เหลือโดน เอาคันนี้ไม่ธรรมดานะครับดู ยกหัวนะครับนี่ แน่ เออ สุดยอดครับ ระบบไฟฟ้า นี่ครับ เอาประตูเปิด <laughs> เครื่องอะเดี๋ยวดูรหัสเครื่องก่อนมีรหัสเครื่องบอกไหมเนี่ย 6BG ป่ะเนี่ย 6BD 6BD 1
ดี
นี่
เครื่องไอ้ตังใช่เหรอ
6BD 1นี่ 6BD 1ครับ Isuzu ครับ เอาแล้วถ้าลงคืนทำไงครับ
ถ้าแบตหมดทำไง
ต้องอันนี้บ่ เปิดล็อกก่อน อ๋อมันลงเองเลย อ๋อ ถ้าเราเปิดถ้าเราจะยกหัวเราปลดล็อกตรงนี้แล้วกดตรงนี้
เอานี่ลง
เอาตรงนี้ลง แล้วก็กดขึ้น
ครับ
โอ้โห
บอก10 ล้อแล้ว
เอาปุ๊บมันก็ลงเองเลย
มา
แจ๋วแจ๋ว
เอาไม่ลง
เก็บของไว้
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
เอานี่ใช่ไหม
ไว้นี่แหละแกไม่เอาหรอก
เดี๋ยวเราจะลองฟังเสียงดู ลั่นไหมคิดว่าลั่นไหม
ไม่ได้หรอก
จริงเหรอ
ไม่ได้วนหรอก
อ๋อไม่ได้วน
ไม่ได้วนครับ
นึกว่าวนตัว
มันมีที่ไปมันเป็นคานหลังเนี่ย
วนไม่ได้เหรอ
เป็นคานหลังถ้าวนไปมันต่ำ ติดกันเนบ
เอาฟังเสียงดู
ตามได้แบตหมด
ผู้สาวอยู่บ้านไหนครับเนี่ย โอ้ โอ้ เสียงก็เดินหอบดีว่ะ <laughs> อันนี้เสียงแบบไม่ได้วนนะครับ เสียงเพราะดีเด้ เอาเบิ้ลหน่อยทันเจ เบิ้ลตัด อู้เสียงโหดมากเลย เบิ้ลตัดเบิ้ลตัด
ตัดไม่ได้
ไปเสร็จแล้ว ให้ผู้หญิงขับดิ <laughs> เอาขึ้นฝั่งนี้ป่ะ
ไม่ได้
ฝั่งนู้นขึ้นไม่ได้ป่ะ อ๋อประตูฝั่งนู้นเปิดไม่ได้ ฮะ โอ้ใหญ่มากคันนี้ โอ้เสียงอะไรอ่ะ ไปแล้วบายบายครับ เอ๊คันนี้มาทำอะไร นี่ผมรอไอ้ต้อมอยู่นะครับไอ้ต้อมมันยังไม่มาผมเอารถมาใส่ท่ออยู่
เจ้าลูกพี่วัง
อันนี้ทำอะไร ช่างเจ
ตัดเนบครับ
ตัดแหนบ ตัดทำไมอ่ะ
มันกระเทก แต่เห็นแวนเลดไหม
เอ๊ะคันนี้มีอะไรอยู่ข้างหลัง
นึกว่าบางฝุ่นเลยผมเดินไปดูแล้ว
ฮะ บางฝุ่น
ส่งลูกชิ้นดิ
ฮะ
ผมนึกว่าบางฝุ่น
ส่งลูกชิ้นอันนี้ผ้ากันร้อน
อ๋อ
เอ๊ะไหน
เก็บความเย็นได้
อ๋อโอ้คันนี้ D-Max 2020 ตัวนี้ เครื่อง 3,000 ป่ะ
3,000พี่
โอ้โห
โอ้
เอาพวกเบนมา
แต่งมาแล้วครับแต่งล้อแม็ก สวยอยู่
ดื่มน้ำลูกพี่
เสียดูเครื่องได้ไหม เสียเปิดให้ดูหน่อยครับยังไม่เคยเห็นเลย เครื่อง 3,000 นะ104สบายสบายเลย
104นิ่งๆ
นิ่งๆ104วิ่งได้อยู่แล้วแต่ว่าช่วงล่างนี่ นิ่งๆเลยใช่ไหม
นิ่งๆเลย
โอ้โห นี่ทำอะไรมั่งทำกล่อง
อันนี้กล่องพ่วงอย่างเดียวครับกับท่อใบเดียว
พ่วง ท่อนี่ยิงตรงเลยใช่ไหม
ใช่ครับหน้าเพลาครับ
เครื่อง 3,000 นะพี่น้อง แต่ห้องเครื่องมันก็ไม่รกเท่าไหร่เนาะ
ไม่ครับ
ถือว่าโล่งอยู่นะเนี่ย
วิ่งผมวิ่งขาไปวิ่งทำเวลา120 103ไปชลบุรี
โอ้
ไปกลับหมดน้ำมัน
ประหยัดไหม
1,100
ไปกลับชลบุรี
ใช่
บุรีรัมย์ชลบุรี
ใช่
1,100
1,100ประหยัดมากเลย
เติม B10 ไหม
B10 ครับ
เติม B10 บ่
ใช่
เติม B10 วิ่งสบายเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ ได้เยอะด้วยเนาะ B10
ได้เยอะพี่ ประหยัดต้นทุนไปเยอะเลย
<laughs> เออ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายกับเจ้า D-Max คันนี้ครับ สวยงาม วิ่งส่งของคันนี้ มาทำแหนบครับ คลิปนี้สวัสดีครับ